ขุนศึกเมืองอินใช้กลศึกล่อเสือออกจากป่าด้วยการส่งทัพหน้าจำนวน300เข้าปะทะกับข้าศึกจำนวนพัน
เราน้อยกว่าขนาดนี้ก็ถูกข้าศึกตีย่อยยับน่ะสิเพคะเจ้าพี่
พอทัพข้าศึกบุกตีเพลินเข้ามา ขุนศึกเมืองอินก็จะคุมทัพหลวงจำนวน1,500เข้าโอบล้อมทันที แค่นี้เราก็มีใช้ได้โดยง่าย
ไม่เห็นจะเป็นกลศึกที่วิเศษพิสดารตรงไหนเลยเพคะเจ้าพ่อ ก็ฝ่ายเรารวมแล้วมีจำนวนมากกว่าเป็น2 เท่า ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็ตายซะดีกว่า
แล้วที่น่าเป็นห่วงก็คือทัพหน้า300จะพลอยตายซะหมดนั่นสิเพคะ
การรบทัพจับศึกก็เหมือนกับการสาดน้ำรดกัน มันต้องมีเปียกหรือตายบ้างเป็นของธรรมดา
แต่ลูกสงสารทหารที่ไปเป็นทัพหน้าเพคะ ต้องเสียสละชีพเพื่อให้พวกเราอยู่สบาย
พวกเขาถือว่าตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหารจ้ะดวงแก้ว แม่สั่งให้พวกนางกำนันช่วยกันร้อยมาลัยแล้วจะนำไปมอบเป็นกำลังใจให้ทัพหน้าทุกนายในวันพรุ่งนี้
เฮ้อ ร้อยมาลัยอีกแล้วเหรอเนี่ย ใครได้มาลัยของข้าก็คงโชคดีที่โย้ไปเย้มาอย่างเงี้ย
มันไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามหรอกนะดวงแข แต่อยู่ที่น้ำใจของคนที่เป็นแนวหลังอย่างพวกเรา ยี่โถมนทา พวกเจ้าหัวเราะคิกคักอะไรอ่ะ
ยี่โถขันมณฑาที่บอกว่าพรุ่งนี้องค์หญิงจะเหมือนนางรจนาที่เสี่ยงพวงมาลัยเพคะ
อาจจะมีเจ้าเงาะหลงมาสักคนก็เป็นได้
ใครจะเพ้อเจ้อเหมือนเจ้าสองคนเป็นไม่มีอ่ะ
ว่าไม่ได้นะเพคะเจ้าพี่ บางทีบุพเพอาละวาดอาจนำพาแม่ทัพหน้ามาหาเราสักคนในวันพรุ่งนี้ อุ๊ย เข็มตำมือ เจ็บจังเลย
อยากไม่ตั้งใจร้อยมาลัยสมน้ำหน้าไม่ล่าดวงแข
หุยมันน่าเจ็บใจแท้ๆ จะแช่งให้แพ้ก็ไม่ได้ คอยดูนะ พรุ่งนี้ถ้ามีใครกล้ามาสบตา จะเอามาลัยฟาดหน้ามันซะ
อ้าว
คำลือพี่คำลือ
นั่นเองถืออะไรมามากมายไว้คำสอย
ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นนี่เป็นพระกยาหารกลางวันที่เหลือเสวยขององค์หญิงถ้าเอาไปทิ้งก็น่าเสียดายพวกวิเศษก็เลยเอามาแจกจ่ายกินกันแล้วข้าก็ขอปันมาฝากพี่
ขอบใจ ที่เองนึกถึงข้า แต่ว่า
อย่ารังเกียจเลยนะพวกเรายังกินของเหลือฉันจากหลวงตาได้ขนมหวานชิ้นนี้ที่แหว่งไปอาจเป็นเพราะองค์หญิงดวงแก้วทรงตักไว้แน่ พอได้ยินเท่านั้นรีบตักกันทีเลยพี่ข้า
หัวหมู่คำลือมาอยู่นี่เองข้าจะเดินตามหา
ท่านหัวหมื่นมีอะไรให้ข้ารับใช้
ข้าจะมาบอกให้พวกเจ้าทุกคนตื่นแต่เช้า เพื่อเข้าเฝ้าท่านเจ้าเมืองก่อนยกทัพหน้าในวันพรุ่งนี้อ้อ และยังมีข่าวดีอีกนะ
ข่าวดีอะไรเป็นทัพหน้าแทบจะหาดีไม่ได้ตายไปครึ่งตัวแล้วนะท่าน
ข้าขันอาสาด้วยความเต็มใจนะไอ้คำสอย ข้ากำลังคอยฟังข่าวดีจากท่านอยู่
ข้าเพิ่งรู้มาเมื่อกี้นี่ องค์หญิงดวงแก้วกับองค์หญิงดวงแข พระธิดาของท่านเจ้าเมืองจะมาประทานพวงมาลัย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทัพหน้าทุกคนนะสิ นี่เป็นข่าวดีไหมล่ะ
ข่าวดีสิท่าน ไอ้คำลือไม่นึกไม่ฝัน ว่าจะได้พบกันไวเช่นนี้
เฮ้ย ลูกพี่ของเอ็งเป็นอะไรคำสอย ทำท่าเหมือนได้ขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ในตาเป็นประกายสีหน้าแดงก่ำแถมยังยกมือคลำหัวใจ
พี่คำลือของข้าก้าวขึ้นบันไดไปอีกขั้นแล้วสิสมดังที่หวงตาว่าไว้
ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีฮะไม่ถามดีกว่า เพราะหัวหมู่คำลือไปยืนเงยหน้ามองฟ้า ทำท่าเหมือนไม่อยากให้ใครมาขัดจังหวะซะแล้วตอนนี้
เสียงไก่ป่าขัน แสงตะวันสีทองสาดส่องฟ้า ทหารกล้าเพื่อนข้า มากันพร้อมหน้าแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ก่อนที่พวกเราจะออกจากเมืองไปทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย ข้าจะพาทุกคนไปทูลลาเจ้าเขลางนครเพื่อรับพรชัย ตามข้าไปที่ประรำพิธีหน้าวังได้ ตามมา
พวกทหารที่เป็นทัพหน้ามานั่นแล้วเพคะเจ้าพี่
พวกมันดูดีไม่เหมือนทหารใหม่ นั่นใครเป็นแม่ทัพหน้าน่ะเมืองอิน
มันชื่อหัวหมู่คำลือพระเจ้าค่ะ
หัวหมู่คำลือและทหารอาสาขอถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ
เจ้าเข้ามาใกล้ๆข้านี่
เจ้าพี่ทอดเนตรดูสิเพคะ เจ้าคนนี้ล่ะที่เคยตีข้อมือน้อง แล้วก็คล้ายกับชายในรูปวาดของเจ้าพี่
ที่แท้เป็นเขา คนที่ช่วยพี่ไว้ และเป็นคนที่อยู่ในใจข้าตลอดมา
เจ้าดูสง่างามแปลกกว่าคนทั่วไป แต่ตำแหน่งหัวหมู่ไม่ใช่ผู้ที่จะนำทัพหน้าของข้าได้
หม่อมฉันคงไร้ความสามารถพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นหรอกคำลือ แต่ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นขุนศึกคนใหม่ หากมีชัยต่อข้าศึกกลับมา
เป็นพระกรุณายิ่งล้นแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่น่าแต่งตั้งให้ไอ้บ้านี่เป็นแม่ทัพหน้าไปสู้ศึกคราวนี้เลยนะ เพราะหากมันรอดตายและมีชัย ตำแหน่งของมันอาจเทียบชั้นขุนศึกเมืองอินเช่นข้าได้
ดวงแก้ว ดวงแข และพวกนางกำนันใน มามอบมาลัยน้ำใจแก่ไพร่พลอาสากันได้แล้วละ
ขุนศึกคำลือ ท่านคือผู้ที่เคยช่วยชีวิตข้า
หัวใจของหม่อมฉัน ถวายอยู่ใต้เบื้องบาทองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
แล้วท่านก็คือผู้ที่เคยตีข้อมือข้าเกือบหักในวัดยังไงล่ะ
ขอประทานอภัย หม่อมฉันไม่ทราบว่า
น้องสาวข้าเย้าท่านเล่นเท่านั้น ขอให้ท่านมีชัยและปลอดภัยกลับมาข้าจะรอ
องค์หญิง
ข้าก็จะขอให้ท่านกลับมาเพื่อท้าประลองเพลงดาบกันใหม่ อย่าเพิ่งรีบเป็นอะไรไปซะก่อนล่ะ ข้ากับเจ้าพี่ไม่ยอมจริงๆนะ
ทัพหน้าทุกนายออกเดินทางได้
ถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ ทุกคน ตามเข้ามา
เจ้าคำลือชักดาบออกชูเหนือหัวแล้วพาทหารทุกคนไป ยิ่งกว่าเงาของพวกชาวจีนด้วยซ้ำไป
ดาบใหญ่อย่างนั้นจะทำให้มันงุ่มง่ามชักช้าสู้ดาบที่เรียวบางกว่าไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
ถ้าคนถือดาบใหญ่มีกำลังมากกว่าใครๆ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ น่าจะประลองเพื่อหาคำตอบดูสักที